สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เจอกับผมนะครับกับน้าท็อปนะครับ กับช่อง Top Story Fishing อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทริปตกปูนะครับพันท้ายนะครับราคาหนึ่งพันบาท โอเคครับนี่ครับบ่อนี้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมอุปกรณ์กันนะ ตอนนี้ก็ลูกทริปก็ลงเบ็ดกันแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ไปลุยกัน ไปดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเราก็จะมาดูวิธีการตกนะครับ ของผมก็จะใช้เป็น ตะข่ายนะครับ แล้วก็เป็นลวดตัดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ทำการร้อยปลาเข้าไปนะครับ นี่ครับผมเหยื่อที่ใช้นะครับ เป็นปลากดทะเลนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็ร้อยทิ่มแก้มเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ สองตัวเลย นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตะข่ายใส่เข้าไปแบบนี้ ครับ โอเคครับ แบบนี้นะครับลักษณะ นี่ครับเราก็ ไม่ต้องอะไรมากนะครับหย่อนหย่อนไปริมๆก็พอครับ ช่วงเช้านะครับไปหย่อนไปริมๆก่อนนะครับ เพราะว่าปูเนี่ยเขาจะอยู่ริมๆนะครับ โอเค แล้วก็ อีกคันหนึ่งนะครับจะใช้เป็น คางดำ ปลาคางดำนะครับ นี่ครับ ก็ วิธีการก็เช่นเคยนะครับ รอยแก้มนะครับ รอยแก้มนี้เลยนะครับ นี่นะครับลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วเราก็พันลวดไว้นะครับ แล้วก็ใส่ตะข่ายไว้นิดนึงนะครับตะข่ายไม่ได้เยอะนะครับนิดเดียว เอาไว้ให้เกี่ยวบางไว้เกี่ยวกับปิ้งเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ โอเคครับ เราก็เลือกหมายครับ ผมจะตีเป็นไกลคัน แนวไกลนะครับตัวนี้ ไกลแล้วก็ใกล้หนึ่งคันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เช้าๆนะครับเราก็ลอง หาหลุมก้อนนะครับ โอเค ก็วางไว้นะครับผมตึงสายไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวถ้ากินนะครับก็จะคล้ายๆปลานะครับเขาจะดึงดึงดึงลงนะครับดึงสาย ขยับขยับเราก็ค่อยๆหมุนขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตกนะครับก็จะมีคัน คันตกปลานี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ ให้เป็นคันค่อนข้างแข็งนิดนึงเพราะว่าบางทีตอนที่ เราได้ปูนะครับปูก็จะจิกจิกพื้นครับเราต้อง ยกให้เขาลอยแล้วก็ค่อยๆหมุนเข้ามานะครับก็ใช้สวิงในการตักครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือ สวิงครับต้องต้องมีนะครับต้องใช้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอดูนะครับว่าจะกินไหมครับ นี่นะครับคันนี้กินแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับปลายก็ ดืดดืดดืดไงครับนี่ลักษณะนี้คือกินแล้วนะครับ เราก็ต้องเตรียมสวิงรอเลยนะ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่รู้ปูอะไรนะ เราก็ ค่อยๆนะครับ ให้เขากินสักแป๊บหนึ่ง ลองค่อยๆยกดูนะครับ เขาจะอยู่หรือเปล่าเราต้องไม่ให้เขาระแวงนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับเราก็ย่อนไปใหม่นะครับ ต้องหย่อนไกลนะครับ โอเคครับผม ขึ้นมาแล้วไปเราจะมามัดปูกันนะครับวิธีมัดปูนะครับเราต้องจับปูให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่สุภาพนะครับแต่นิ้วนี้เราจะลงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับปูก็จะหนีบเรานะครับนิ้วนี้ ต้องระวังนะครับ แบบแรกครับจับปูหันหลังให้หาให้หาตัวเรานะครับ กดเข้าไปครับพันก้ามครับ พันก้ามปุ๊บ เราก็ พันก้ามเดินมาลงท้องอย่างนี้ครับแล้วก็ พันก้ามครับ นี่ครับลักษณะอ่าได้แบบนี้แล้วนะครับ ล็อกก้ามแล้วหนึ่งนะ เสร็จแล้ว ออกอีกอีกทีหนึ่งครับเราก็พันขาเลยนะครับ พันขานะครับ จัดขาให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ พันขานะครับ อยู่นี่ครับ พันขาครับ โอเคครับ ผมจะพันพันไปก่อนนะตอนนี้นะเพราะว่าอีกคันหนึ่งกินอีกแล้วนะครับต้องรีบแล้วนะครับ อันนี้อาจจะหลวมนิดนึงครับยังดึงไม่ตึง แต่ก็ต้องมัดไปก่อนครับอีกคันหนึ่งกินละ มัดก่อนครับ เชือกใหญ่ไปนิดนึง เราก็โดนปูจับอีกแล้วนะครับคันนี้เดินสายวิ่งเลยนะ เราก็จะมารอดูกันนะครับ ดูนี่นะครับคันนี้ ปล่อยนะครับ เนี่ยครับบางตัวเขาก็จะไม่ได้จับ อะไรนะครับปล่อยเหมือนกันนะครับระแวงเหมือนกันนะเราก็หย่อนไปที่เดิมครับ รอดูครับ คันนี้เอาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตึงตึงแล้วนะครับ ต้องค่อยๆยกนะครับ บางทีถ้าเรายกแรงเขาก็จะปล่อยนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆยกขึ้นมานะ ค่อยๆหมุนไปให้สุดเลยนะครับ เราก็ ค่อยๆยกขึ้นมา หลุดนะครับ จับเลยครับ หลุดไปเราก็โยนไปที่เดิมนะครับเขาก็จะ จับใหม่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างระแวงนะครับ นี่ครับได้ขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชม อยู่นะครับอันนี้ปูไข่ด้วยนะครับแน่นๆเลยนะครับ โดนติดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาอีกแล้วนะครับ กินอีกแล้วนะครับคันนี้คันเดิมนะครับ หลุดนะครับ คันนี้ครับ ดึงอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างระแวงมากนะครับเปรียวอยู่ ไม่ไม่ค่อยติดนะครับ ระแวงมากเลย นี่ครับพอยกแล้ว ยกแล้วเขาปล่อยเลยนะครับ ระแวงนะครับ ถ้าระแวงอย่างนี้นะครับใช้ปลาเปล่าๆก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ ตะกร้อนะครับ ไม่ต้องใช้สาย ตะข่ายเอ็นนะครับ อาจจะดีกว่านะครับอย่างนี้จับค่อนข้างระแวงเลยตัวนี้ ก็เดี๋ยว รอดูกันต่อไปครับ ตรงนี้อยู่ไหมครับคุณผู้ชม
อยู่แล้วไม่ได้
แต่อยู่ครับคุณผู้ชมครับ
ยกเลย
ยกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
มันใหญ่มันไอ้นี่นะ
ว่าอยู่ตัวมันเล็กนี่เองทำไมมันไม่ค่อยอยู่ จับแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ปล่อยครับ ปล่อยเลยอะ โดนตัวปล่อยระแวงนะครับ โดดใหม่ๆเลยนะครับ ทางซ้ายกินนะครับคุณผู้ชม ปล่อยอีกแล้วครับ โหลนะครับคุณผู้ชม ตัวเมียนะครับไฟสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ดุด้วยนะครับตัวเมียนี่ดุมากนะครับต้องระวัง นี่ครับคุณผู้ชม ตัวเมียนะครับแน่นๆเลยนะครับตัวนี้ ไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ มัดก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับตัวผู้นะครับ ได้ตัวผู้ขึ้นมาอีกตัวนะ ลักษณะการกินของปูนะครับ ตึงๆนี้ ปล่อยครับ ถ้าเราถ้าเจอปูปล่อยอย่างนี้นะครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้ามากินใหม่ ยังไม่ต้องเอาขึ้นนะครับ
แล้วมาอ่อยไว้อะ
นี่ครับ คนหมานคนหมาน โอ้ตัวเมียด้วย
ตัดดิบุ๊ ไกล
ไกลยังไกลมึงอยู่ไหน
นี่ครับ
กูจะกลับไปนอนรองปากทางแล้ว
โดนอีกแล้ว กี่ตัวแล้วเนี่ย
เปล่าหน้า
ถึงสิบยัง
เนี่ยตัวที่สิบ
ตัวที่สิบแล้วโอ้โหนี่ครับ หลุมเดียวนะ ผลประกอบการท้ายบอนะ แอบดูนะ นี่นะ นี่ครับผลประกอบการท้ายบ่อนะครับ หลักสิบกันหมดแล้วนะครับสิบตัวสิบกว่าตัว นี่ครับมาดูผลงานปูรวม กี่ตัวเนี่ย
เก้า
สิบเก้าตัว น้าไปตกบ่อไหนมาเนี่ย
ตกหมายนี่หมายเดียวเลย
ตกบ่อเดียวกับผมปะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เยอะแท้ โอ้ยอดเลย โอ้ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ไหวนะร้อนมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะต้องเดินทางกลับแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปดูปูเรานะครับว่า เราได้ <coughs> ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับอ้าวเดินขึ้นมาแล้ว นี่ครับผม นี่ครับปูที่เราได้กันนะครับ สามหกแปดสิบประมาณสิบเอ็ดตัวนะครับ นี่ครับผลประกอบการเรานะครับ ผลประกอบการครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ กับทริปตกปูนะครับวันบ่อพันท้ายนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีทริปตกปูอีกใน อีกสองเดือนเอ้ยอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับก็ท่านใดสนใจก็ ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องลาไปแล้วแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ